เห็นเป็นรูปเป็นร่างไป เป้ ได้เครื่องหน่วยละ ประกอบแล้วนี่ จากเฮ็ดมาทีละชิ้นทีละชิ้น ก็มาประกอบกันเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือชิ้น อันนี้คือชิ้นหลัง ชิ้นหลังที่เราสะพาย เวลาเราสะพายเห็นบ่ล่ะ มันก็สิเป็นชิ้นนี้ที่ติดอยู่อยู่กับ ที่อยู่ทางด้านติดติดกับตัวเรา อันนี้สิเป็นชิ้นหน้า ยายก็เฮ็ดทีละชิ้นแล้วก็มาแปะติดกัน นี่ นี่คือรอยต่อ อันนี้ อันนี้ชิ้นหนึ่ง อันนี้ชิ้นหนึ่ง เฮ็ดทีละชิ้น เริ่มแรกก็คือเฮ็ดชิ้นนี้ก่อน ตามคลิปที่ยายเฮ็ดไว้นั่นล่ะ เฮ็ดชิ้นนี้ก่อน เสร็จแล้วก็จั่งค่อยมาผูก ผูกตรงนี้ติดกับชิ้นนี้ แล้วเราก็ผูกมามันเป็นทรงนี้ ตีโค้งเข้าทรงเข้าหยังให้มันได้ทรงแบบนี้ ถึงสองชิ้น นี่ ยายก็มาผูกประกบติดกันแล้ว ก็ผูกมาได้ฮอดนี้ละ น่าสิเคิ่งหน่วยแล้วมั้งนี่ เราก็ผูกไปเรื่อยๆ ผูกลายเดียว นี่มันสิผูกง่ายลายนี่ บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องจับ จับลายอื่นนะ เรา เฮ็ดลายสับวางไปอย่างเดียว ลาย มันสิเป็นลายแบบนี้ อันนี้ยายก็ใช้เชือกสองมิล เพราะว่ายายอยากให้มันละเอียด คันเราอยากให้ มันลายหยาบ ลาย ลายห่างขึ้นมา เราก็ใช้เชือกสองมิลครึ่ง สองมิลครึ่งหรือสามมิล แต่สามมิลมันก็สิแข็งคักหั้นนะ มันสิแบบ แข็ง มันสิบ่ค่อยให้โตปานใด แต่ตัวนี้มันสิให้โต มันสิยืดได้นิดนิด ช่วงเราต่อกันนี่เราสิ เราสิมัดแบบนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ต่างหาก ถ้าปกติแล้ว อั่น คันเราบ่เฮ็ดตัวนี้ใส่นะ มันก็สิติดกันเข้ามาจั่งซี้เลยนะ แต่บัดนี้เวลาเราใส่ซิป มันก็สิติดจั่งซี้เลยนะ มันก็สิ มัน มันก็สิบ่ บ่ อั่น ใส่ซิปแล้วมันก็สิแบบ ติดเข้าไปจั่งซี้เลย แต่คันเราใส่ตัวนี้เข้ามาอีกอันหนึ่งนี่ เนี่ย เราผูกแบบนี้แหละ ผูก เชือกสองเส้นเอามาผูกอะ เนี่ย สิประมาณจั่งซี้ เชือกมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เราตัดเชือกมาสองเส้นนี่ สองเส้น โค้งมาแบบนี้ แบบนี้ ให้มันเป็นโค้งแบบนี้ จับแบบนี้ไว้ จับมันเป็นลักษณะนี้ แบบนี้ เราก็มาใส่หม้องนี้ละแล้วมัน ฝั่งทางนี้มันก็สิเหลืออยู่สองเส้นฝั่งทางนี้มันก็สิเหลืออยู่สองเส้น <coughs> เราก็มัด มัดทีละข้าง สองเส้นหนึ่งก็มัดกับสองเส้นทางนี้ สองเส้นหนึ่งก็มัดกับสองเส้นทางนี้ มันสิออกมาลักษณะนี้ ก็สิเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็มัดลงไปเรื่อยๆนี่ล่ะก็มัดต่อกันไปเรื่อยๆนะมันก็สิเป็นจั่งซี้ นี่แหละ อันนี้มันคือตัวต่อของมัน เราสิเอามามัดเลยก็ได้ <coughs> คันเราบ่ต้องการช่องว่างน่ะ เราก็บ่ต้องมีตัวนี้เราก็มัด เอามาแล้ว ทางนี้อย่าฟ้าวมัดเด้ออย่าฟ้าวมัดลงมาเขาคือเรามัดให้มันมาเสมอกันจั่งซี้ล่ะแม่นบ่ล่ะมันก็สิเหลือชายอยู่จั่งซี้ล่ะมันก็สิเหลือชาย ชายแบบนี้ล่ะเราก็จั่งค่อยเราก็มัดติดกันไปเลยถ้าบ่ต้องการให้มันเหลือช่องแบบนี้แม่นบ่ล่ะมันก็สิติดลงมาจั่งซี้เลยนะ มันก็สิลงมาแบบนี้เลยมันก็สิบ่มีช่องแบบนี้ อันนี้มันก็สิเป็นช่องให้สำหรับเราใส่ซิปแล้วมันก็สิ มันก็สิมีช่องให้เหลียวเห็นซิปจั่งซี้นะ คันเราบ่ใส่อันนี้น่ะมันก็สิติดกันจั่งซี้ไปเลย ติดกันแบบนี้ไปเลยน่ะ มันก็สิติดกันแบบนี้ไปเลยมันก็สิ ใส่ซิปแล้วมันก็สิติดกันอยู่จั่งซี้เลยมันก็สิบ่เห็นมันก็สิบ่เว้นช่องให้เราใส่ซิปได้นะ นี่ล่ะอันนี้ก็คือ เอามาต่อหม้องนี้ ต่อกันเสร็จแล้วเราก็มัดลงมาเรื่อยๆ <coughs> ก็มัดลงไปเรื่อยๆก็มัดลายเดียวนี่ล่ะ มัดแบบนี้ล่ะ แบบที่ยายมัดให้เบิ่งนี่แหละ แบบเดียวกันเลยนี่ นี่ล่ะ มัด มัดแบบนี้อะ มัดสลับไปเรื่อยๆ มันก็สิออกมาเป็นลายนี้ อันนี้เป็นคือลาย ลายพื้นฐานของมันอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการลายอื่นเราจั่งค่อยแบบโยง โยงเชือกน่ะ เราเวลาเราเหวี่ยงเชือกไปทางใดมันก็สิเกิดลาย คือก็คือจั่งคลิปผ่านผ่านมาที่ยายเฮ็ดหลายหลายคลิปนั่นล่ะ ที่ว่าเฮ็ดลายนั้นลายนี้อะ แต่วิธีผูกมันก็มีแค่นี้ ถ้าเราสิผูกจั่งซี้ไปตลอดมันก็ มันก็สิเกิดเป็นลายแบบนี้ นี่ล่ะ ก็ถือว่าได้ครึ่งใบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็กว้างอยู่ กว้างอยู่ประมาณ ความกว้างของตัวกระเป๋าก็อยู่ประมาณห้า ห้านิ้ว นี่แหละ ทรงเป้ <laughs> เป็นทรงเป้ กระเป๋าเป้ ชิ้น ชิ้นหน้านี่ ช่วงนี้มันก็สิบ่ บ่ใหญ่เท่าชิ้นนี้ ก็แล้วแต่ผู้ใดมักให้มันส่ำกันก็ได้ แต่ยายต้องการให้มันเป็นส่ำนี้ มันก็กว้างอยู่เดะล่ะ ถือว่ากว้าง ถือว่าใหญ่เลยแหละใบนี้ ใหญ่เดะนี่ ใหญ่อยู่ นี่แหละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวก็มีต่อเฮ็ด เฮ็ดมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งแล้วก็กดแชร์ กดไลก์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ บ๊ายบาย หวัดดีจ้า